สบายดีทุกคนมาพอกันอีกแล้วเนาะกับซ่องมือสี่ขวน้อยๆมือนี้สีสี่ผาไป สมมักทั่วที่สีปุ๊กไว้แต่นี้น้องก็เริ่มมีลูกมีหย่งแล้วเนาะแต่หังอย่างบา่ใหญ่เธออะไรสีผามาสมเนาะและวมือน,นี้สีกะได้มีดกับสีสผ้าไปสมมักทั่วก็เนาะมือน,นี้ก็ได้กระโปรงสวยๆจากคุณยายคนณยายเป็นให้หมอระดกตกทอดมาได้กระโปงหนึ่งชิ้น <c oughs> ไปแต่ละ กาบังหญ่เฮ็ดสวนเก่งเด้วยกาบงน่ยเดี๋ยวบว่าๆหลายเดี๋ยวไปส่งกันเลยนะงามๆทุกคนนี่หน่วยมันกำลังดกหน่วยมันหากันน้อยๆประมาณนี้นะอืลูกมันลูกมันกำลังออก งามบอทั้งนอกก็เป็นทุกคนมันก็ขึ้นค้างเนาะอันนี้สีเก็จับมันขึ้นเนาะเลกก็ขึ้นแดาบ่ขึ้นเดแล้วหาก็จับมันขึ้นหาคือหาทางให้มันนะ่ะงามบอนี่ทางนี้บ่ค่อยงามพอมันหฮมที่พามาบึง ดกขนาดเด้นี่นี่กลังออกดอกกันลนะ บึ้งลูกมันเป็นพวเป็นพวงดีกว่าดีเนะน้อง <c oughs> ก็คือกำลังง่เนนะทุกคนเนาะ างนอกก็คืองามแห้งเนี่ยมากมันอู้หับหอมว่ะต้องดกกินบัวไวกินบัววัดบัวไวเนาะทุกคน <c oughs> เดี๋ยวไอ้คลิปนาะสีสีผ้ามาต่ำมักทัวอยู่ในค้างมันเลยอุ้ยนวด กำลังอปะเอเปะเนี että, <rat> ่ยกำลังติดนะนี่นี่นี่คนหลายทางนอกก็เป็นบักไหลโอ้โต้แต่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 กูแต่นี่ส่วนมักทัวตเบี้ยน้อยๆมันก็มีได้ทุกคนสีปูกถอนไว้เนาะ บัดบันหายตัวนีเบิดเห่าก็สิได้เก็บตัวนั้นโตเนาะอ้ยงามแหงอันนี้ก็คือน้องบุคืนขค้าง คืองามแหงนะกำลังโคง้งกำลังโคง้งโคง้งมันน้องขึ้นอันนี้สีพวกมักบวบเรียบนะมักบวบเรียมก็คือว่าเป็นตะเอาได้สีสีมันลื้อตรงนี้มันลื้อเฮานี้ก็สีลงมักทัว่วคือกันด้สีสีผ่าไปสมมักทั่วน้อยเนาะสีเห็ดไว้หลายเด้ทุกคน ป็นสองสามร้อยค้างคุณนะอันนี้ก็คือมักทัวน้อยเนะีะออกทีนึงม,ม,มักทัวอันนี้ปลูกันที่สาวหกยี่สิบหกธัน,านวาอันนี้ร้อยยี่สิบค้างตัวนี้กำลังง่า มักทั่วหน้าแรงใบมันสิบงามเนาะเพราะมันเป็นแมงเนาะเป็นเป็นอ่องป้องแงแป้งสิแหลมงนี้ก็คือตั้งแต่พุ้นหยามฮอดพี่สีเสียญ้าอีหยังเสียญ้าแล้วก็เผาญ้าแล้วเรียบร้อยเนาะปุกไอ้อือ ปูผักบัวแบงสีสีขุดเห็ดแปลงตั้งแต่พุ่นหยาวมอดพี่ปูผักบัวแบงใส่ค้างมะทั่วนาะมะทัวน้อยเนาะเดี๋ยวตรงนั้นสีกสิลือออกลือไอ้พักที่ว่ามันบงงามออกอันนี้ก็คือมีมะเขือกำลังขึ้นอาะมะเขือขางกบนันกาเป็นไอ้มะเขือเทศนะเป็นกลำสินะ กลามสิกันยังไ่ได้ลงปันใดนอันนี้เป็นมักเพ็ดกำลังขึ้นมักพริกกะเลียงบรรยากาศก็ประมาณนี้มีหายน้ำหายังกรพร้อมบรรยากาศบานทุ่งก็คือดีสุดยอดนี่อันนี้ก็ค้างนี้ก็มักทั่วไปเลยนี่ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยจากเถื่ออยู่เนาะรอให้น้องอายุครบสิบวันเออยี่สิบวันก่อนสีปุกมักทัวอยู่ค้างพูน่นที่ว่ามันง่ญ่แล้วตัวนี้ก็คือ,อยังบ่ง่ญ่อันนี้ก็คือมากไอ้บวบงูเนาะเมื่งเม็ดทุกคนมันเฮ็ดค่อยนะทางนี้งามเนาะทางนี้ก็คือ โบงามขนาดปลูกในที่เดียวกันเด้คนละข้างใส่เหมือนกันใส่ปุ๋ยใส่อะไรเหมือนกันแต่ข้างหนึ่งสวยข้างหนึ่งไม่สวยกะละออกลูกอันนี้สีกะกำลังหึงเนาะหให้มันได้กินเท่านึงก่อนน้อย,อยแต่มันก็เป็นลูกนี่เดี๋ยวพะเดี๋ยวไปเก็บมักแต่งกันเนาะสมแล้วเรียบร้อย Kalang perluk beli.